ครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งแม่ครัวนะครับ แม่ครัวฝานบักหุ่ง แม่ครัวแพ็คหน่อไม้กับตำบักหุ่ง นี่นะครับ เขาเจ้าทำงานดีคักเนาะครับ เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม เป็นมวล มาเบิ่งเขาเจ้าแม่ครัวเร่งทำงานตำบักหุ่ง แม่ครัว ทางพุ้นแกงผักขี้เหล็ก ทางพุ้นนึ่งข้าว อุ้ย นี่ครับพี่น้อง บ่แม่นธรรมดา ประเพณีของผู้ไทยนะครับ ผสมผู้ลาว นาลูกซุ่ม นาลูกหงนะครับ คึกคักเนาะครับ อ่อมบักหอย โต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  ของก็สิเป็นจะจะแก่งๆ ตัวผู้ข้าก็ได้ ผู้ลาวว่าคักหม่องใดก็บ่คักปานนี้จักหม่อง นาลูกซุ่มนี่แหละครับ แม่ครัวทำงานนี่ โอ้โห เป็นปีนๆ คนก็หลายคัก อันนี้เป็นหม่องวางอาหารนะครับ วางตำบักหุ่ง วางต้มหน่อไม้ ย้ายข้างล่างเสียบข้างบนมันเป็นว่า คนหลายคัก ป๊าดโธ่ หลาย โพด โพดหลาย พี่น้อง อิหยัง แกงหน่อไม้ ต้มจืด หมก แกงผักขี้เหล็ก หมกหน่อไม้ แจ่วนี่พี่น้องนะ แจ่วบองผู้ไทย ป๊าดโธ่ แจ่ว แจ่วผู้ไทย นี่พี่น้อง พี่น้อง แจ่วผู้ไทย มื้อนี้ละ มื้อสิได้กินแจ่วผู้ไทย ผู้ข้าพี่ทนงชัยมื้อนี้ เห็นแจ่วผู้ไทยแล้ว เบิ่งเด้อ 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 มื้อนี้เด้อครับ มื้อนี้ครับ โคตรคัก อุ้ย พี่น้องบ่เคยพ้อเคยเห็นนะครับ แต่มันหลายคักนะครับ โอ้ โอ้ แม่นหยังคือว่าจังซั่นเนาะ ครับ สวัสดีครับ